สวัสดีครับวันนี้แจ็คจะมาทำปีกไก่หมักน้ำปลาแดดเดียววิธีทำไม่ยากรสชาติออกมาดีมากๆเลยครับไปเริ่มทำกันได้เลยครับ ขั้นตอนแรกแจ็คก็จะหมักไก่ก่อนนะครับให้เราเตรียมกระมังมา ใส่ปีกไก่ลงไปหนึ่งกิโลกรัมวันนี้แจ็คใช้เป็นปีกกลางนะครับล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้ว ใส่น้ำตาลทรายลงไปสองช้อนโต๊ะ ตามด้วยน้ำปลาทิพรสห้าช้อนโต๊ะ เครื่องปรุงมีแค่นี้ครับใช้มือขยำคลุกเคล้าให้เข้ากัน ขยำคลุกเคล้าไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าน้ำตาลทรายจะละลาย ตอนนี้แจ็คก็นวดคลุกเคล้ามาเป็นเวลาสิบนาทีแล้วนะครับน้ำตาลทรายละลายและน้ำเครื่องปรุงก็ซึมเข้าเนื้อไก่ดีแล้ว ให้เรานำไปใส่กระด้งครับ ให้เรานำไปตากแดดจัดๆเป็นเวลาครึ่งชั่วโมง แจ็คก็ตากแดดครบครึ่งชั่วโมงแล้วนะครับ ลักษณะของไก่ก็จะตึงๆแบบนี้ให้เรากลับด้าน เอาด้านบนลงด้านล่างนะครับ พอกลับด้านเสร็จแล้วนำไปตากแดดอีกครึ่งชั่วโมงครับ ระหว่างที่เราตากไก่รอบสองก็มาทำน้ำจิ้มแจ่วมะขามไว้รอได้เลยครับ ใส่น้ำตาลปี๊บลงไปหนึ่งช้อนโต๊ะครึ่ง น้ำปลาแท้หกช้อนโต๊ะ ใช้ช้อนบี้น้ำตาลให้ละลายครับ พอละลายเข้ากันดีแล้วให้เราใส่น้ำมะนาวคั้นสดลงไปสองช้อนโต๊ะ น้ำมะขามเปียกสี่ช้อนโต๊ะ ข้าวคั่วสองช้อนโต๊ะ พริกป่นสองช้อนโต๊ะ หอมแดงซอยสี่หัว คนคลุกเคล้าให้เข้ากันครับ พอเข้ากันดีแล้วก็ตกแต่งด้วยต้นหอมซอยหนึ่งต้น คนเล็กน้อยครับ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว ตากแดดรอบที่สองครบครึ่งชั่วโมงแล้วนะครับลักษณะของปีกไก่ก็จะแห้งๆแบบนี้ นี่ครับ ทีนี้ก็ให้เรานำไปทอดได้เลย ให้เราตั้งกระทะน้ำมันจุดไฟใช้ไฟกลาง ตอนนี้น้ำมันร้อนแล้วนะครับลงปีกไก่ได้เลย พอเริ่มเซ็ตตัวแล้วก็คนได้ครับ ทอดไปจนกว่าจะสุกเหลืองกรอบได้ที่นะครับ ขั้นตอนนี้ให้ใช้ไฟกลาง พอไก่สุกเหลืองกรอบได้ที่แล้วก็ตักขึ้นได้เลยครับ นำไปพักให้สะเด็ดน้ำมัน แล้วก็ทอดพริกแห้งกับใบมะกรูดตามชอบได้เลย ทอดแค่แป๊บเดียวพอนะครับ ได้แค่นี้ก็พอตักขึ้นได้เลย ถ้าทอดนานเขาจะไหม้ครับ จัดใส่จานเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับปีกไก่หมักน้ำปลาแดดเดียวนี่สีสันครับ โรยด้วยพริกทอดใบมะกรูดทอด เริ่มเย็นตัวลงแล้วครับมาชิมได้เลย นี่ชิ้นนี้ก่อนโอ้โหก็ไม่เย็นนะเนี่ย ร้อน <laughs> ฉีกให้ดูก่อนนี่ สุกนะครับ สุกถึงเนื้อใน อื้อหือ จุ่มไปเลยน้ำจิ้มนี่ ชิม หืม รสชาติอร่อยมากเลยครับทานแบบไม่จิ้มก็ได้ อื้อหือ นุ่มมาก อร่อยครับ ทางบ้านลองไปทำตามกันดูนะครับเมนูนี้อร่อย วันนี้แจ็คต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ